Mr. Srettha.
Hi, good morning.
Hi, good morning. Thank you for taking this call.
Of course.
I want
First of all, allow me to congratulate you on your appointment for the fourth Prime Minister of Singapore, and please send my best regard to Prime Minister Lee and Madame Ho Ching as well. Additionally, I think I would like to assure you that those are still being hospitalized will be taken good care of.
Thank you. I think they are.
สาม
ปีนี้เป็นการครับก็เลยเป็นสีแดงครับสี rose gold ครับ ได้ครับอาจารย์พระพิไลก็เป็นศิษย์เก่า
ปีนี้ก็จะสมทบทุนให้โครงการต่างๆค่ะมูลนิธิอนันตมหิดลอาสาค่ะแล้วก็ผู้ป่วยยากไร้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะนายก
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
อนันทมหิดลนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 ค่ะ พระราชทานกำเนิดแพทย์นะคะแล้วก็ในปีนี้ค่ะก็จะสมทบทุนรายได้ช่วยเหลือ ปีนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์ค่ะ เป็นการสมทบทุนค่ะรายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะผู้ป่วยโรคหัวใจค่ะ
โอเคไหมครับ
รายได้มาสนับสนุนด้วยเราเป็นให้กับ การพัฒนาเป็นวันของตั้งของรัฐศาสนา
ครับหนึ่งสองสาม
เราก็จัดตาม
ครับกลับขอบคุณนะครับที่มาร่วมประชุมใน short notice ก็ หน้าฝนมานะครับพอดี ไปลงพื้นที่มาหลายจุดแล้วก็ ประชาชนโดยเฉพาะยิ่งพวกที่ชายขอบของสังคมเขา concern มากเรื่องบ่อนไก่เนี่ย เขาบอกตกนิดเดียวน้ำก็ท่วมแล้วนะครับ ไม่นับพวกอย่างอื่นที่เกี่ยวกับหลังคารั่วแต่ผมก็ให้หน่วยงานอื่นช่วยฝากลูกไว้ที่ศูนย์พัฒนาเลี้ยงเด็กในชุมชนเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าน้ำฝนตกนิดเดียวน้ำไหลเข้ามาท่วมหมดแล้วอยากจะขอลองดูซิว่าเรื่องของเตรียมการเตรียมความพร้อมในการรับน้ำท่วมโดยให้ ลงพื้นที่กันอย่างละเอียดนะครับอาจจะฝากท่านรัฐมนตรีท่าน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้มาลงรายละเอียดแล้วลงพื้นที่กันจริงจังหน่อย
เครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆไม่พอเราก็จะใช้ องคาพยพของกรม ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมาช่วยอยู่ตลอดเวลามีแผนเผชิญเหตุร่วมกันกับกทมอยู่ตลอดครับผม
ในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ราชการก็อย่างเช่นอย่างบ่อนไก่ก็จะเป็นที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ บางทีท่อบางทีเราก็ไม่ค่อยหรือว่าในหมู่บ้านต่างๆที่เป็นที่เอกชนเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ลอกถี่เหมือนกับด้านนอก
ครับ
ไม่
ก็อย่างนั้นอย่างน้อยพวกชุมชนอาจจะนี่ก็ขอให้บุกเข้าไปทำกันหน่อยแล้วกันแล้วก็ขอให้เป็นนโยบายรัฐบาลเลยแล้วกันนะครับว่า
ได้ครับโดยเฉพาะหน้าตลาด
รัฐบาลอื่นก็จะบอกว่าแถวสุขุมวิทนี่ห้ามท่วมเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เยอะบ้านผมบ้านท่านอยู่เนี่ยปล่อยมันท่วมไปกับผมก็ท่านไม่เดือดร้อนหรอกบ้านมันสูง
ครับครับ ครับครับ ครับ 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 ครับ
โอเคถ้าเกิดท่านมีบุคลากรทางการถ้าเป็นรอบในชุมชนแออัดก่อนดีกว่า
ครับ
น้ำท่วมผมก็อยู่ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่เขาอยู่กันไม่ได้นะครับ
ได้ครับก็มี ชนแออัดตลาดเนี่ย
ตลาดนี้เอาก่อนเลยดีกว่าที่เขาต้องไปทำมาหากินกันนะผมว่าสำคัญมากกว่า
ที่ไขมันโรงอาหาร ครับงั้นเดี๋ยวขอดูสไลด์ถัดไปหน่อย
นะครับฝาก
เนี่ยมันจริงแล้วเขาก็ดูแลในชุมชนอยู่แล้ว อย่างนี้ก็อาจจะต้องขอในที่อยู่ใกล้พื้นที่ฮะอย่างแถว